เราแปรงฟันและมั่นใจแล้วว่า สะอาดแล้ว อยู่ๆเศษอาหารหลุดในปาก อ่าอยู่ๆพอเราเข้าในละหมาดนั่นน่ะ เศษเศษอาหารก็หลุดในปาก ก็แสดงว่าหลุดมาจากฟันนั่นแหละ อ่าก็อยู่ในปากของเราเขาถามว่าได้ไหม พี่น้องครับการที่เศษอาหารหลุดในปากในขณะที่เราละหมาดเราไม่มีความผิดครับ เพราะเราก็แปรงฟันแล้วเราก็มั่นใจแล้วเพียงแต่ว่าถ้าเรารู้ชัดเจนนั่นคือเศษอาหาร ไม่อนุญาตให้เรากลืนนะครับ ถ้าเราเจตนากลืน ถึงแม้ว่าไม่ได้กลืนมันอย่างเดียวกลืนพร้อมพร้อมกับน้ำลาย ละหมาดของเราจะเสียทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่รู้ ว่ามีเศษอาหารด้วย เราก็เลยกลืนน้ำลายเพราะพออ่านไปอ่านมาน้ำลายมันเต็มปากเราก็กลืน มารู้สึกก็ต่อเมื่อผ่านลำคอ อ่ารู้สึกมันเกี่ยวลำคอเลยรู้สึกได้ว่าเศษอาหารแล้ว แต่ในขณะที่ตอนที่เรากลืนเราไม่รู้นะว่ามีเศษอาหาร นั้นก็ยังไม่เสีย แต่ ให้ทำการสุญูดซะฮวีสองครั้ง ก่อนที่เราจะให้สลามนี่จำให้ดีนะครับ อ่าบางคนเข้าใจแค่ว่า อ่าไม่อ่านดุอากุนุตแล้วก็ให้สุญูดซะฮวี อ่ารู้เท่านั้นอ่าจริงๆที่รู้มันก็ถูกแล้วแหละแต่มันมีมากกว่านั้นนะครับ อ่าไม่อ่านกุนุต เจตนาไม่อ่านหรือลืมอ่านก็แล้วแต่ ก็สุนัตสุญูดซะฮวี เช่นเดียวกันกลืนเศษอาหารโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็สุนัตให้สุญูดซะฮวีสองครั้งเช่นกัน แต่ถ้ากลืนอย่างเจตนาล่ะอันนั้นไม่ต้องสุญูดซะฮวีมันเสียแล้วละหมาดมันเสียแล้ว ต้องอุศลีใหม่น้ำละหมาดไม่เสียแต่ละหมาดมันเสียแล้ว แต่ถ้าแต่ถ้าลัทธินอกรีตไม่ต้องอ่านนะกุนุตนะแล้วก็ไม่ต้องสุญูดซาวีนะอ่า อาฮุกมฮารามด้วยละบิดอะห์แล้วอันนี้คือลัทธินอกรีต แต่ถ้าฮานาฟี เขาฮุกมฮารอสอ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้เขาไม่ได้ฮุกมว่าอ่านแล้วฮารามไม่มี ฮัมบาลีก็เหมือน แต่นี่มันเกินเหตุ อ่าฮุกมพิลึกพิลั่นฮุกมพิเรนพิเรน ทั้งที่อิหม่ามชาฟีอีอิหม่ามมาลิกีก็ให้ ให้สุญูดซะฮวีนะครับให้อ่านดุอากุนุตนะครับ ฮ่า ทีนี้เราคนในประเทศไทยเอเชียส่วนใหญ่แล้วก็คือมัซฮับชาฟีอี คุณรู้ทั้งรู้นี่ว่าเขามัซฮับชาฟีอีแต่คุณเจตนาไม่ดี เอาลัทธินอกคอกไปให้เขาสร้างฟิตนะห์สร้างความปั่นป่วนสร้างความร้าวฉานสร้างความแตกแยก แต่พอมีคนมาชี้แจงให้ชาวบ้านโต้คุณคุณหาว่าเขาสร้างความแตกแยกทั้งที่ตนนั่นแหละเป็นคนที่สร้างความแตกแยก อ่า อย่ามาใช้สันดานชาวคัมภีร์ที่พระองค์อัลลอฮ์สาปแช่ง สร้างความแตกแยกและไปไป ป้าย ว่าคนอื่นสร้างความแตกแยก พี่น้องคิดให้ดีคิดให้ลึกซึ้ง ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ไม่เอียงซ้ายเอียงขวาตรงไปตรงมา ก่อนที่ลัทธิบ้าบ้าบวมบวมเนี่ยจะเข้ามาในประเทศไทย มีไหมล่ะเรื่องพิเรนพิเรนไม่มี เพิ่งมามีไม่กี่ปีนี่เอง มีจนเสียหายหมดระบบการศึกษาการศึกษาเสียหายหมด จะแจกแต่วุฒิอย่างเดียวเด็กมีความรู้ไม่มีไม่มีได้ไม่ได้ไม่รู้แจกแต่วุฒิอย่างเดียว ชาติน่าเอ็นดู ในขณะที่เรามีสติปัญญา อากายเรามี เราอย่าไปหลงกลคนคนเหล่านี้นะครับพี่น้อง อ่า ทีนี้ย้อนมาดูคำถามที่พี่น้องถามเมื่อกี้เนี่ยเราแปรงฟันแล้วก็มั่นใจว่าสะอาดแล้ว อ่าอยู่ดีๆเศษอาหารหลุดในปากได้ไหมไอ้ไอ้เรื่องได้ไม่ได้นี่ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะไม่ได้เกี่ยวว่าผิดเราผิดไม่ผิดนะ เศษอาหารหลุดเราไม่ได้ผิดเพราะเราไม่ได้เจตนาให้มันหลุด อ่าแต่ผิดก็ต่อเมื่อเรากลืนมัน นั่นเราผิด แล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะ ถ้าไม่ให้เรากลืน ให้เราทุยออกข้างซ้าย ทุยออกข้างขวามาครบทุยออกข้างหน้าก็มาครบให้ทุยออกข้างซ้าย อ่าทุยเฉพาะเศษอาหารออก เข้าใจนะครับ